พลังแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเอง ตื้อตื้อตื้อ เข้าไปเข้าไปกูมีโล่กูมีโล่ให้มึง stun สอง stun สองหวาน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 น้องหวานหวานได้สี่แล้วหวานหวานขออีกตัวโอเค เอ้ยตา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 ย ตายมึงอะตาย เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มาไอ้เหี้ยว่าวไอ้เหี้ยว่าว เฮ้ยดูดิดูดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก่อนก่อนเฮ้ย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 เกินเกินเกินใส่หน้าตอนนี้อลิสแรงกว่า carry ละคะ ไปคุยกับรากมะม่วง สวัสดีครับไอ้พวกหำเชี่ยไม่เอาไม่เอาหยาบไปไม่เอา เอาใหม่คัดสวัสดีครับผมนนท์หำใหญ่นะครับตอนนี้ skin ใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับมันพร้อมนี่ดูดตังค์พวกมึงอีกแล้ว ROV นั่นเอง ในตอนนี้เนี่ย skin ใหม่ที่เข้ามานะครับก็คือตัวอะไรจ้านักเรียนอ้าวอีเตี้ยไหนวะอาลิซี่มากาเซราโม ใครเขาไปซับกันอีเตี้ยยุคใหม่ต้องวิ่งเข้าป่าไอ้ควายอีเตี้ยยุคใหม่ใครเขาเล่น mage กัน นี่คืออลิสเข้าหมวด 2023กดไลค์เยอะๆให้ถึง1 ล้านไลค์เลย เอาไปทำเหี้ยอะไรเยอะ ให้กูมาเล่นฟรีวันหนึ่งพอแล้วกูเอามา เอาคลิปวันเดียวพอไอสัตว์แล้วไม่ซื้อหรอกโคตรเหลี่ยม โอ้มาแล้วไอเตี้ยเข้าป่ามึงดูนี่ เตี้ยเกิน skin ฟรีเดี๋ยวมึงโดนกูเดี๋ยวก่อนมึงบูลลี่ skin ฟรีเหรอวะไอเด็กเปรตพวกเนี้ยเดี๋ยวมึงโดน ไปคุยกับรากมะม่วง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  เสียงภาคแบบ Japan style เห็นป่ะ โลแบบเซรามุนส์นี่ดูการยกจีบจก จ้วงแทงไม่ต้องเน้น stun ครับเน้นตาสองเน้นวิ่งไวนี่มาแล้วเห็นไหมธนูทวยทวนทงทองตัวเราเนี่ยตีเร็วขึ้นนี่ดู ยังเร็วไม่พอว่ะขอเร็วกว่านี้หน่อย เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้สัตว์ มันชิดจะด่ากูบอกวะ สัตว์ไม่ทำงานอะไรนี่ ใครก็รองเท้านี้กันเฮียไม่รู้อ่ะ มาเยอะว่ะ ดึงอะไรดึงไม่โดนไอ้สัตว์กูจะตายแล้วอย่าให้กูตาย โอ้ยโอ้ยโอ้โหแม่งเทียวไอ้เหี้ยเทียวยิงกูตายไอ้สัตว์นรก โอ้กูชอบเสียงภาคมากเลยเหี้ย ฟังแล้วใครเครียด เอาเหี้ยไปไหนวะเอาแม่งกระโดด stun ล่ะนี่200 damage โคตรแรงโคตรเร้าใจ เหี้ยเก้เหี้ย ไปคุยกับรากมะม่วงลองคิดดูแล้วเอาเสียงไว้ภาคนะโอ้โหเสียงอย่างเหี้ยเลย อาริกาโตโคไซมา กูบอกเลยว่าไอเทมชุดนี้จะทำให้ดอยคำนี่ร้องไห้ไปฟ้องแม่แน่นอนนะแม่ ไอ้เหี้ยโดนเล่นคุยอะไรไม่รู้กูทำตำราอย่างดีเลยไอ้ควาย เล่นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย เล่นเสียวไอ้สัตว์ดู stun ดี stun 300ไอ้เหี้ยกูคิดว่าบัตรทอง30อ้าวว้าวอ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 ้าวว่าไงว่าไง ว่าไงไรสัตว์ ตัวเตี้ยหัวโตขาสั้นนะครับไอ้เหี้ยออกบุรีแล้วอันนี้ไปดิ ถือมาคาตาเนนี้คุณค่าโภชนาอาหารสูง <laughs> แดกไข่ต้มสิไอ้โง่ <laughs> จ้า สโยมาเกติไหน โอ้ขี่500แล้วบอกเลยว่าโคตรเล้าใจ โอ้ก็มากี่ตายโยอลิบาคังจะลงทันคุณเอง ชิกามาการตายโยล่ะฮะ โอนิจังคิมูจิเดเซดเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยกูมองไม่เห็น อย่าเข้ามาแม่มึงไอสัตว์มึงวิ่งไล่กูอยู่เนี่ยเข้ามาหรอไอสัตว์อีเตี้ยมึงเตี้ยเหมือนกัน ตายซะไอสัตว์อย่าเข้ามาเด้อ โดนกูเซ็ตเหยี่ยเข้าไปไอสัตว์ ชื่อป้ามาการดีเจชิโย ฮะฮะ เนี่ยเริ่มแรงแล้วไหม700แล้วมี700เห็นแล้วนะคี ดีคอนอีเตี้ยมี700แล้วนะเห็นป่ะอันนี้ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการชี้แนะนะว่าเล่นยังไงอีเตี้ยเข้าป่านะใส่คีมาไอสัตว์ ไปครับไปดาครับน้องๆไป เสียซาสิไหน แล้วมึงตายกันอีกแล้วมึงไหวไหมเนี่ย เอาไอ้ที่นี่มันเล่นอะไรเล่นเสี่ยวเล่นเสี่ยว เฮ้ยมีล้างป่ะมีล้างป่ะนี่กูต้องการล้างกูต้องการล้าง ล้างไอ้สัตว์โอเคมันตายแล้ว พอถอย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 อีเตี้ยไล่กูอีเตี้ยไล่กูอีเตี้ยไล่อีเตี้ยอีเตี้ยไล่อีเตี้ยมึงไหวปะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ย มีนะมาคีเจกูเคลียร์ให้ <laughs> เฮ้ยต่อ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 มันนี่แล้วเอากูใบให้กูใบให้กูใบให้กูยิงกูยิงกูตันกูตัน กูยกให้เอาอันนี้ไอ้โดดสวยโดดสวยสวยสวย วิ่งตามวิ่งตามหน่อยวิ่งตามหน่อยน้องๆ ตามตามตามกูตันกูตันกูตันกูตีกูตีกูตีเฮ้ยเตรียมยกนะยกป่านะยกป่านะไม่เช็คกันเหรอ โอ้เฮียหายเลยว่ะ เฮียมันหลอดโดดแล้วไอ้เวน เฮ้ยป้อมกลางเราแตก ไอ้ที่นี่มาไงเนี่ยตาย วิ่งตามไปได้เร็ว กูตีอยู่กูตีอยู่ โอ้ยตายไม่โดนตายตายอยู่ตายอยู่ ไอ้เต้เดี๋ยวฝากกันมาด้วยฝากกันมาด้วยเฮ้ยได้เล่นได้ได้นะได้นะล่ามากูเนี่ยไปกูสองตัวเนี่ยไหว แป๊บนึงกูขอเล็กก่อนขอเล็กก่อน ฮ่า อาริกาโตโคไซมาสึ ไป เอา dark เปล่าตี dark ได้นะตี dark ได้เลยเนี่ย กูตีไหวนะ กูไม่ได้กวนตีนะกูตีไหวจริงเนี่ยเฮ้ยกูเอา dark เนาะเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่อยู่นี่เฮ้ย ไอ้ dark มึงเห็นป่ะแวบๆเออกูใบแล้ว ติดใบติดใบกูตายตายเออ เฮ้ยเอา dark เลย dark เลย dark เลยเข้า dark เข้า dark หน่อยไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วว่ะกูโซโล่กับไอ้เตี้ยตัวนี้ดิ มึงมาเรามาดวงกันดีกว่ากูเป็น SailorMoon นะเว้ย พลังแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเอง ตื้อตื้อตื้อ เข้าไปเข้าไปกูมีโล่กูมีโล่ให้มึง stun สอง stun สองหวาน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 น้องหวานหวานได้สี่แล้วหวานหวานขออีกตัวโอเค เฮ้ยตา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 ย ตายมึงอะตาย เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มาไอ้เหี้ยนี่ว่าวไอ้เหี้ยนี่ว่าว เฮ้ยดูดิดูดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก่อนก่อนเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเกินเกินเกินโอ้ โอ้ เฮียกูเกือบได้5ตัวมึงเอาปากกามาจดเลยไอ้สัตว์เขาเลยกันอย่างนี้ควายเอ๊คิโมจิเดส เฮียมึงหลับนอนไม่หลับแน่ไอ้สัตว์มึงโดยเตี้ยคอคิวอะเมื่อกี้เกือบแล้ว กูเกือบไม่กล้าคิวอะเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ยสตันเร็วไปมึงได้หมดเลย
すぐ戻ってくるよ。待ってて。
มาเกเตงโคเมนาไซ อาริกาโตโคไซมัส
希望の光は消させない。
เฮ้ยมันตีเลสกูมันตีเลสกูอยู่ในเลสอยู่ในเลส ไอ้เหี้ยนั่นอยู่ในเลสตัวเหี้ยอะไรไม่รู้แวบๆอะ เนี่ยนะคอส ไอ้สัตว์มึงมาปาดหน้ากูหน่อยดีไหมอ้าวตายนะมึงอ่ะเอากูมีนี่กูมีใบกูมีใบกูใบอยู่กูใบอยู่ เฮ้ยรีเบิร์ดรีเบิร์ดนี่ก็รอเลี้ยวรอเลี้ยวโอเครอเลี้ยวตายแล้ว ถ่ายสวยเออ ไปคุยกับรากมะม่วงตำราดอยคำยังต้องร้องไห้ ให้กับอีเตียป่า2010 2023และก็โดนสตันตายเลยไอ้เหี้ยโคตรโหดไอ้สัตว์ ราอุล เวอร์ชันราอุลเอาดิ ได้ปะ ถ่ายหน้าตอนนี้อลิสแรงกว่าแครี่ละคะ ไอ้เหี้ยมึงดูดิ ร้องแล้วอ่ะไอ้สัตว์นาคอนร้องเลยไอ้เหี้ย เอาดิ จัดการใบมันซี กูเบิร์ดเอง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 ไอ้เหี้ยนอน มีเกิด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  เอาเข้าไปไอ้เหี้ย ไปไหนไปไหนนาคอสคิดมึงจะรอดเหรอไอ้สัตว์ ฮะ นี่แหละตัวป่าตัวใหม่ไอ้เหี้ยแกจะต้องร้องไห้ไปฟ้องแม่ ตาย แกไม่รอดแล้ว14 คิวมีอยู่จริงมีอยู่จริงเอา dark เลยมันโหดขนาดนี้มึงไม่เอาเข้าป่ากันให้หมดเซิร์ฟเลยล่ะไอ้แม่ yes ไอ้แม่ yes แล้วก็กดออกแข็งด้วยเนี่ยไหมใส่ไฮบิสเห็นไหม ฮะพลังแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเอง กูพนิดไอ้เฮียกูพนิดไปแล้วด้วย เฮ้ยเฮ้ย เอ้าเฮียได้เลยเอ้ากูไม่ตาย กูไม่ตาย เดี๋ยวกูไม่ตายได้ไงเนี่ย15 ตัวแล้วไอ้สัตว์นี่ไม่ใช่ตาฝาดนะครับ คุณไม่ได้ตาฝาดนะครับอันนี้คือเรื่องจริงเล่นที่คนเล่นก็คนเล่นจริงๆไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ตาฝาดไอ้สัตว์ มึงไม่ได้ตาฝาด ไอ้ที่เล่นนี่ก็เล่นกันจริงๆนาคอสได้โดนตีก็โดนตีจริงๆมึงดูนาคอสโดน เว้ยหมดยุคแล้วไอ้เหี้ยอลิสโลมอะอลิสเข้าป่าทั้งนั้นแหละตอนเนี้ย ไอ้สัตว์อลิสเข้าป่า น้อง มึงรีบเล่นเลยก่อน GM nerf ไอ้สัตว์ รีบเล่นเลยไอ้สัตว์ก่อน GM nerf ไอ้เหี้ยโคตรโหดโคตรอันตราย โดนใบอีกแล้วดูดิไอ้สัตว์กูมีแข็ง กูมีแข็งกูมีโล่แล้วกูตีมึงอีกไอ้สัตว์17 คิวมีอยู่จริงไอ้สัตว์ มึงบ้าหรือเปล่าไอ้สัตว์มึงดู พลังแห่งดวงจันทร์ โอไฮโอโอนิจัง จะลงทันแกเอง เฮียอะไรวะเนี่ย ฉีกจนไปไข่แตกนะครับน้องๆ โอ้ my god คิมูจิเดสกา โอ้ย ราอุล SailorMoon ราอุล MVP ด้วยมึงดู คุย เฮียอะไรวะเนี่ย นาคอสยังต้องร้องไห้เมื่อเจอกับ SailorMoon พลังแห่งดวงขแมจะลงทันแกเองดวงขแมไอ้เหี้ย มาคิดนี่เอ้ยมันต้องมีสามนิ้วด้วยว่ะนี่ด้วยนี่จะทำไงวะ คิโมจิเดสกา17 ตัวนะครับน้องๆนี่สาย DPS นะเนี่ย DPS อลิสนะครับโอเคเดี๋ยวไปทำคลิปก่อนนะเดี๋ยว ตัดก่อน Immortal นะอันนี้ เกิน Immortal อีกดู เห็นไหม